ครับ อันนี้ก็จะเป็น รกวัวนะครับ ถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกน้องวัว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปต้มให้สุกก่อนนะครับนะแล้วมาหั่นอีกทีนึงนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดู ผักที่เราจะเอาใส่แกงอ่อมนะครับ อันแรกก็คือตัวที่เป็นพระเอกก็จะเป็นตัวใบชะพูนะครับ ใบชะพู นะครับ ถ้าภาษาอีสานก็เรียกผักอีเลิศนะฮะ นะครับนี่คือถือว่าเป็นพระเอกนะครับ ถ้าแกงอ่อมน้องวัวน้องควายต้องมีตัวนี้ ครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว ผักชีลาว นะครับ ต้นหอมนะครับ นะตะไคร้นะครับ บางคนอาจจะใส่เยอะกว่านี้นะครับ แล้วแต่ชอบใส่กะหล่ำบ้างนะครับ หรืออาจจะตำข่าใส่อะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือตัวผักหลักๆที่เราจะใช้ทำแกงอ่อมวันนี้นะฮะ ครับ หลังจากนั้นเราก็เอา ตัว น้องวัวนะครับ เอาไปต้ม ต้มให้สุกนะครับ อาจจะไม่สุกมากก็ได้เพราะเราต้องแกงทีนึงนะครับ แล้วก็ใส่เกลือใส่ หัวตะไคร้ลงไปนะครับ เดี๋ยวพอมันสุกเสร็จแล้วเราก็เอาไปหั่น ทีหนึ่ง ครับ ระหว่างที่เรา กำลังต้มอยู่นะครับ เราก็มาหั่นผักรอนะ ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาผักมาหั่นให้เป็นท่อนๆนะครับเตรียมไว้ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่ น้องวัวมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพอ เราต้มสุกแล้วนะครับ ก็เอามาพักไว้เย็นแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นนะ พอมันเย็นเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ก็เหมือนกับแกงอ่อมทั่วๆไปนะหั่นเป็นชิ้น นะครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่ชอบนะครับ ครับระหว่างหั่นก็คุยกันไป ด้วยนะฮะ ก็เล่าถึงที่มาที่ไปนะครับถ้าเป็นแถวแถวอีสานบ้านผมเนี่ยก็จะนิยม กินนะฮะ ถ้าภาษากลางก็คือรกวัวนี่แหละนะครับ ก็เป็นอาหาร ท้องถิ่นนะฮะไม่รู้ว่าภาคอื่นกินหรือเปล่า เวลาวัวหรือควาย มันออกลูกนะครับ สิ่งแรกที่ทำก็คือต้องไปแกะเอา เล็บของ วัวหรือควาย นะครับตัวลูกมันที่มันหล่นออกมา มันจะมี เล็บอ่อนๆมันเอามาเคี้ยวนะครับอันนั้นก็อร่อยนะฮะ หลังจากที่วัวหรือควายมันคลอดมา ก็ทิ้งประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าออกน้องนะครับนั่นก็คือขับไอตัว รกมันออกมา หลังจากนั้นมาก็เอามาประกอบ อาหารได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา ใส่ลงไปในหม้อ เดี๋ยวรอให้เดือดนะฮะ พอมันเดือดแล้วเราก็ปรุงรสเบื้องต้นก่อนนะครับ เนี่ย ก็จะมีน้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลาแล้วก็พริกนะครับ ปรุงรสเบื้องต้นก่อน ครับพอน้องวัวสุกเราก็ใส่ผักลงไปนะฮะ ผักจะเยอะหน่อยนะครับชอบทานผัก ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยมากตามแล้วแต่ชอบครับ ใส่ผักเยอะพอสมควรนะฮะ นะครับ <coughs> สุดท้ายก็จะเป็นตัวลูกโดดนะฮะ ใครชอบเผ็ดก็นี่นะครับ มีพริกขี้หนูหลังบ้านนะครับ เสร็จแล้วอาจจะยังไม่ต้องคนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอมันเดือดแล้ว เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปแล้วค่อยคนอีกทีเดียว ครับ อาหารบ้านๆนะครับ อาหาร พื้นถิ่นอีสานนะครับ กินไม่หมดเราก็ใส่ถุง แช่ตู้เย็นนะครับ วันหลังเราก็มาเวฟทานได้นะ ต่อได้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปรุงรอบสุดท้ายนะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ดีให้ขมอีกนิดนึงนะครับ กำลังดี ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงครับ ใส่ดีวัวลงไปครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แกงอ่อมถ้าเป็นอีสานมันต้อง ให้ขมด้วยนิดนึง โอเค ครับ แค่นี้ก็ถือเป็นอันเรียบร้อยครับ แกงอ่อมน้องวัว สูตรหนุ่มเมืองน้ำดำครับ